คุณเคยสงสัยไหมครับว่านักเรียนชั้นศึกษาปีที่6เนี่ย เขาชอบไปดูหนังกันเป็นคนเดียวหรือเป็นกลุ่ม ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือไปกับกลุ่มเพื่อนครับ ไปกับเพื่อนครับ ไปกันกี่คนครับ 4-5 คนครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือว่าคุณไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ ไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ ครับ ไปดูกี่คนครับส่วนใหญ่ 3 ถึง 4 คนครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ ปกติไปดูกันกี่คนครับ สองคน สามคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอถามอนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับเวลาคุณไปดูหนังเนี่ยคุณชอบไปดูคนเดียวหรือว่าไปดูกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าครับ
ส่วนมากก็ไปดูกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าครับ
อ๋อแล้วเวลาไปดูกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยครับไปดูส่วนมากกี่คนครับ
ก็ อาจจะบางทีทั้งแถวเลยประมาณ10คนได้ครับ
โอ้10 คนเลยครับ ทางนั้นขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
ครับผม
ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ ไปคนเดียวครับกลุ่มเพื่อนไม่ค่อยมี อ๋อครับ ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับเวลาตอนคุณไปดูหนังเนี่ยคุณไปดูหนังคนเดียวหรือไปดูกับเพื่อนครับ
ส่วนมากนอนอยู่บ้านครับ
เอ้าแล้วเวลาคุณไปดูอะครับคุณไปดูกับเพื่อนหรือไปดูกับใคร ไม่ดูเลยเหรอครับ ไม่ดูก็ได้เหรอครับ โอเคไม่ดูก็ไม่ดูครับงั้นถือว่าดูคนเดียวแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือคุณไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ ไปดูคนเดียวครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับเวลาตอนคุณไปดูหนังเนี่ยคุณไปดูหนังกับเพื่อนหรือว่าดูหนังคนเดียวครับ
ชอบดูหนังกับเพื่อนครับ
ชอบดูหนังกับเพื่อนอ๋อแล้วเวลาไปดูกับเพื่อนเนี่ยไปดูกันกี่คนครับ
ประมาณ3-4 คนครับ
3-4 คนเลยเหรอครับ โอเคผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ได้ครับ
ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ
ปกติก็จะไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วครับ
โอ้น่าเศร้าเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับ
ปกติคุณไปดูหนังคนเดียวหรือไปดูกับกลุ่มเพื่อนครับ
ดูกับกลุ่มเพื่อนครับ
ครับ ปกติไปดูกลุ่มเพื่อนไปดูกันกี่คนครับ
ไปดูประมาณ2-3 คนครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับเวลาตอนคุณไปดูหนังเนี่ยคุณไปดูหนังกับกลุ่มเพื่อนหรือว่าไปดูหนังคนเดียวครับ
บอกว่าผมดูเพื่อนมากกว่า
อ๋อดูกับเพื่อนแล้วเวลาไปดูกับเพื่อนเนี่ยนะครับคุณไปดูกันกี่คนฮะ
ต้องบอกนะว่า10 คนนะ คือถ้าจะเหมารวมก็เลยใช่ครับ
10 คนเลยเหรอฮะ โอ้โหค่อนข้างที่เยอะเลยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปดูคนเดียวมันเหงาไงต้องพาเพื่อนไปหมด
อ๋อ โอเคครับงั้นขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ